วันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความตายได้มาเยือนเหล่าห้าผู้เฒ่าแล้วครับ ประเดิมที่ตัวของเซนเจกาเซียแซทเทิร์นก่อนเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi69 ในที่สุดก็ออกมาให้เราได้อ่านกันแล้วนะครับ กับวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ผมหยิบเอามา spoil กันแบบเร็วๆนะครับ ก็จะไม่ได้ลง detail อะไรกันมาก เหมือนกับว่าผมมาอ่านหัวข้อ แล้วก็จะมีการบรรยายความรู้สึกของผมเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นๆกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันในคลิปนี้ ผมก็ขอฝากทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมา ช่วยกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตตอนใหม่ๆของ One Piece และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi69 สามารถทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้กันต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Movie Level ทู ช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ ใครที่เป็นสายนี้ก็เข้ามากดติดตามเรากันเอาไว้ได้เลยครับ เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดูกันเลยดีกว่าครับวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี้จะมีชื่อตอนว่าจะนิยามความตายอย่างไร เปิดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของแซทเทิร์นเลยครับ ที่อยู่กับเหล่าพลเรือโท พวกพลเรือโทในตอนนี้เนี่ยเขากำลังขออภัยในเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือความพ่ายแพ้ของพวกเขาต่อกลุ่มหมวกฟาง โดยเหล่าพลเรือโทเนี่ยก็ได้เสนอให้ไล่ตามกลุ่มหมวกฟางไปยังเกาะเอลบัฟครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้กลุ่มหมวกฟางได้เดินทางออกจากน่านน้ำของเกาะเอ็กเฮดไปได้ไม่ไกลครับ ซึ่งก็ถ้าจะตามกันจริงๆความเร็วของเรือจากกองทัพเรือเนี่ยมันก็น่าจะไล่ตามกันไปได้แบบสบายๆนะครับ แต่ด้วยกองกำลังที่เหลืออยู่ในตอนนี้ จะไปตีกับกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์ถึงบ้านเนี่ย มันก็ดูจะเป็นอะไรที่ยากเกินไป แบบกำลังรบมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วกลุ่มคนยักษ์พวกนี้ก็คือแข็งแกร่งมากๆเลย แค่ดอรี่และโบกี้ร่วมมือกับลูฟี่ในร่างของเทพนิกะ ก็ยังสามารถต้านทานพลังของผลปีศาจขั้นตื่นของเหล่าห้าผู้เฒ่าได้เลยนะ ตัวของแซทเทิร์นที่เป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าที่เหลืออยู่บนเกาะเอ็กเฮดเพียงคนเดียวเนี่ยเขาก็ได้ปฏิเสธที่จะไล่ตามกลุ่มหมวกฟางไปยังเกาะเอลบัฟครับ พร้อมกับให้เหตุผลว่าเราได้ทำสิ่งที่ต้องการไปแล้ว นั่นก็คือการกำจัดด็อกเตอร์เวก้าพังร่างหลักครับ ส่วนความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่แบบใหญ่หลวงมากๆ เป็นความผิดขั้นร้ายแรงเลยเนี่ย นั่นก็คือการปล่อยให้เวก้าพังสามารถเผยแพร่คลิปไลฟ์สดไปทั่วโลกได้ครับ พูดถึงความจริงทางประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า เรื่องราวของจอยบอยมหาสงครามที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น้ำกำลังจะท่วมโลก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของแซทเทิร์นเนี่ยก็จะกังวลเกี่ยวกับความผิดพลาดในเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยครับ ทางด้านของเกาะเอกเฮดจู่ๆพังเรคคอร์ดก็ไอส่วนที่อยู่บนยอดสูงสุดของเกาะเอกเฮดที่เป็นรูปไข่นั่นแหละครับ ในนั้นเนี่ยก็จะมีสมองของด็อกเตอร์เวก้าพังร่างหลักอยู่ ส่วนที่ผมเคยบอกว่าถ้ามีส่วนนี้อยู่ ตัวของลิลิธที่เป็นด็อกเตอร์เวก้าพังคนสุดท้ายไม่นับตัวของยอกนะครับ ลิลิธเนี่ยเขาก็น่าจะสามารถสร้างร่างของด็อกเตอร์เวก้าพังร่างหลักขึ้นมาได้อีกครั้ง โดยใช้ความทรงจำที่อยู่ในพังเรคคอร์ดนี้ครับ แต่ทว่าตอนนี้ไอ้เจ้าพังเรคคอร์ดเนี่ยมันได้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเรื่อยๆ จากผลของเครื่องผลิตเมฆเกราะครับ ซึ่งยอกที่อยู่ตรงนั้นก็ได้พยายามที่จะขัดขวาง แต่มันก็สายเกินไปแล้วครับ พังเรคคอร์ดได้ลอยขึ้นไปแล้ว ตัดภาพกลับมาที่ห้องแห่งอำนาจครับ จะเรียกว่าห้องประชุม หรือห้องนั่งเล่นของเหล่าห้าผู้เฒ่าดีล่ะครับ <laughs> ตัวของเซนฟิกาแลนการลิงเนี่ยก็ได้เดินเข้ามา และประกาศว่าตนเนี่ยได้ถูกแต่งตั้งให้กลายเป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่าคนใหม่แล้ว ซึ่งก็จะมาดำรงตำแหน่งเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์และกลาโหม แทนที่ตัวของเซนเจกาเซียแซทเทิลนั่นเองครับ ณ จุดจุดนี้มันก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับผมเป็นอย่างมาก <laughs> แบบว่าเฮ้ยเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโหและการที่ตัวของเซนฟิกาแลนมาได้ถึงจุดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นคำสั่งของท่านอิมนั่นแหละครับที่เป็นคนออกคำสั่ง ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยจู่ๆก็มีไฟสีดำไหลออกมาจากร่างของเซนเจกาเซียแซทเทิลซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าตัวของแซทเทิลเนี่ยเขารับรู้แล้วว่าตัวเองกำลังจะต้องโดนอะไร เขาได้ร้องโอดครวญขอความเมตตาจากท่านอิมครับ แต่มันก็ดูเหมือนจะไร้ผล เพราะร่างกายของแซทเทิลเนี่ยมันก็เริ่มที่จะแก่ลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายร่างกายของเขาก็ได้ระเบิดออก เหลือไว้แต่เพียงโครงกระดูกครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเจ้าสสารสีดำนี่เองสินะ ที่มันทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่ามีอายุที่ยืนยาวมาได้เป็นร้อยๆปี แบบเราจะเห็นกันได้ในหนังหลายๆเรื่องใช่ไหมล่ะครับ ว่าไอ้พวกตัวร้ายที่มันมีอายุยืนยาวเนี่ย เวลาพลังอะไรสักอย่างของมันหมดฤทธิ์แล้ว ร่างกายของพวกมันก็จะค่อยๆเหี่ยวสลายลงไป ค่อยๆกลับคืนร่างตามระยะเวลาที่มันควรจะเป็น แบบว่าอาจจะเป็นพวกแม่มดในหนังดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นเจ้าหญิงผมยาวราพันเซลอะไรเงี้ย ที่หญิงชรากลางป่าแอบลักพาตัวราพันเซลมา แล้วค่อยๆใช้พลังจากเส้นผมของราพันเซลเนี่ยทำให้ตัวของเธอยังคงความสาวอยู่ต่อไปได้ จนกระทั่งราพันเซลตัดผมของตัวเองทิ้ง ร่างกายของยายแก่คนนั้นก็ค่อยๆกลับคืนสภาพเดิม จากผู้สาวกลายเป็นผู้เฒ่า จนสุดท้ายแล้วร่างของเธอก็ได้หายไปในพริบตาเดียว ผมว่าตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยน่าจะมี reference มาจากอะไรแบบนี้นะครับ อย่างว่าแหละแกชอบดูหนังเนาะ ใครยังไม่รู้ว่าอาจารย์โอดาชอบดูหนังเนี่ยสามารถไปรับชมได้ในคลิป เอส บี เอส ศูนย์สี่ ที่ผมเพิ่งได้ทำคลิปลงไปนะครับ ที่มันเขียนว่าทำไมลูฟี่ถึงไม่ฆ่าคนนั่นแหละครับ ตรงจุดจุดนี้เนี่ยผมว่ามันก็ได้แสดงให้พวกเราได้เห็นนะครับ ว่าท่านอิมเนี่ยแกเอาจริงขนาดไหน เป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะซีเรียสเรื่อง หนึ่งร้อย ปีแห่งความว่างเปล่า แล้วก็ความลับของมหาสงครามจอยบอยอะไรอย่างนี้ที่สุดแล้ว คือแม้แต่พวกพ้องของตัวเองอย่างหนึ่งในห้าผู้เฒ่าเขาก็ไม่ละเว้นเลยนะครับ แต่ก็ยังว่าแหละสิ่งที่แซทเทิลมันพลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พลาดครั้งใหญ่มากๆจริงๆ คือคนทั้งโลกได้รับรู้เรื่องราวของหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าแล้ว ได้รับรู้เรื่องราวน้ำจะท่วมโลกแล้ว ต่อให้มันจะมีคนไม่เชื่อเรื่องที่ตัวของเวก้าพังพูดก็ตามครับ แต่มันก็จะเป็นสิ่งที่จุดประกายความโกลาหลวุ่นวาย มันจะทำให้สังคมในโลกวันพีซเนี่ยตื่นรู้ ตื่นตัว และวุ่นวายมากๆแน่นอน อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้เลยก็คือ คือเราผู้อ่านเนี่ยได้รับรู้กันแล้วว่าจุดจบของแซทเทิลมันก็คือการที่ตัวของแซทเทิลเนี่ยได้ชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับครอบครัวของบาโทโลมิวคูมาแล้วใช่ไหมครับ พวกเราผู้อ่านเนี่ยได้สะใจกันไปแล้ว แต่ว่าตัวของจิวเวลรี่บอนนี่และตัวของบาโทโลมิวคูมาที่เป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยเขายังไม่รู้กันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเซนแซทเทิลเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าถ้าบอนนี่กับคูมารู้ว่าแซทเทิลตุยไปแล้วเนี่ยพวกเขาจะรู้สึกยังไงบ้างครับเขาจะรู้สึกยินดีปรีดาหรือว่าสะใจอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะ ตัดกลับมาที่พังเรคคอร์ดครับที่ณปัจจุบันเนี่ยลอยอยู่เหนือท้องฟ้าซึ่งฉากนี้ครับเราก็จะได้เห็นตัวของเวก้าพังคนใหม่ที่ก็จะมีความแปลกแหวกพิสดารแน่นอนที่ร่างกายของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวของเวก้าพังทั้งสี่คนครับนั่นก็คือตัวของชากะเอดิสันพิทาโกรัสและแอตลาสว้าวเดี๋ยวถ้าผมหาภาพมาได้เดี๋ยวผมจะแปะให้ทุกคนได้ดูนะครับมันคงจะออกมาได้ประหลาดพิลึกเลยล่ะแต่ผมเคืองนะเนี่ยที่เอาน้องแอตลาสของผมมาทำอะไรแบบนี้เนี่ยกำหมัดนะนะอาจารย์โอดะล้อเล่นนะครับซึ่งตัวของเวก้าพังคนนี้ก็จะมีจิตใจของทั้งสี่ตัวละครสี่คนอยู่ในร่างเดียวกันครับก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับว่าเขาคนนี้จะมาดีหรือมาร้ายกันแน่คือแบบมันอาจจะไปได้หลาย way หลายทิศทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับมาเป็นคนดีในร่างใหม่ตามที่เขาได้บรรยายเอาไว้ว่าจะมีจิตใจของคนทั้งสี่คนนี้อยู่ในร่างเดียวกันคือแต่เดิมแล้วทั้งสี่ตัวละครเนี้ยก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดีกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะกลับมาอยู่ฝ่ายดีนะครับหรือไม่ก็เลวร้ายไปเลยนั่นก็คือจะพลิกกลับไปเป็นตัวร้ายอยู่ฝ่ายเดียวกับรัฐบาลอยู่ฝ่ายเดียวกับท่านอิมกลายเป็นมันสมองให้กับรัฐบาลโลกอะไรแบบนี้ตัดกลับมาที่อาณาจักรคามาบังกะที่ก็จะเป็นฐานที่มั่นอันล่าสุดของเหล่าคณะปฏิวัติครับที่นี่นะครับโคราเขาก็ได้พูดสรุปข้อความของดอกเตอร์เวกาพังที่ได้พูดไลฟ์สดออกมาทั้งหมดณจุดจุดนี้เองครับดากอนเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะต้องจบเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ได้เร็วที่สุดครับเพราะสงครามครอบครองสถานที่ปลอดภัยในโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วเอาวะคือจำได้ไหมครับที่ตัวของอาจารย์โอดะเคยพูดว่าตอนจบของวันพีชเนี่ยเขาจะสร้างสถานการณ์การต่อสู้สงครามที่ยิ่งใหญ่กว่ามารินฟอร์ดหลายเท่าจนฉากสงครามที่มารินฟอร์ดที่ลูฟี่และหนวดขาวร่วมมือกันเข้าไปช่วยเอสเนี่ยมันกลายเป็นสนามเด็กเล่นไปเลยน่ะหรือว่าตัวของอาจารย์โอดะจะให้มันเกิดขึ้นในสถานการณ์นี้กันครับเป็นสถานการณ์ที่คนทั้งโลกจะต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงสถานที่ที่ปลอดภัยจากการน้ำท่วมโลกแล้วคุณคิดดูสิว่ามันมีกี่ฝั่งกี่ฝ่ายกันแล้วยังไงต่อครับหลักๆก็จะมีอยู่สี่ทัพด้วยกันใช่ไหมล่ะครับนั่นก็คือทางฝั่งของสี่จักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคอสกิลทางฝั่งของกลุ่มหมวกฟางแชงส์ไหนจะเป็นทางฝั่งของหนวดดำอีกยังไม่พอครับยังมีทางฝั่งของรัฐบาลโลกที่ก็จะใหญ่ไม่แพ้กันเผลอๆอาจจะเป็นองค์กรที่ใหญ่พอๆกับสี่จักรพรรดิรวมกันซะอีกนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็เหลือเพียงแค่สองคานอำนาจแล้วใช่ไหมล่ะครับเจ็ดเทพโจรสลัดนี่ไม่มีแล้วนะหรืออาจจะมีวะคือเอาจริงๆเจ็ดเทพโจรสลัดบางคนเนี่ยเขาก็มีอิทธิพลเกือบที่จะเท่าเทียมกับเหล่าจักรพรรดิโจรสลัดแล้วนะอย่างเช่น Boa Hancock อะไรอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของ Boa Hancock เนี่ยจะไม่สามารถเทียบเท่ากับจักรพรรดิได้ก็ตามแต่เมื่อเทียบอิทธิพลทางกองกำลังแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ทำสงครามกับเหล่าสี่จักรพรรดิได้อย่างสูสีอยู่นะครับ แล้วเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหนคือจะเป็นสงครามครั้งใหญ่กันก่อนแล้วคนที่เหลือรอดเนี่ยค่อยไปชิงวันพีชกันหรือจะชิงวันพีชก่อนแล้วค่อยมาทำสงคราม รือว่าจะทำสงครามไปด้วยและชิงวันพีชกันไปด้วยเลยจะได้เป็นการขมวดปมเร็วๆแต่แบบจะมาขมวดปมแล้วจบเร็วๆแบบมหาเวทผนึกมารนี่ก็ไม่เอานะครับยังไงเราก็ต้องมารอติดตามมันต่อไปในวันพีชเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งวันพีชในตอนนี้นี่มันก็แบบอลังการมากคือล้มบอสไปตัวหนึ่งเลยแล้วเอาบอสใหม่เข้ามาในทันทีท่านอิมนี่ร้ายกาจมากๆเลยนะครับแล้วเราก็จะมีข่าวดีครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยวันพีชเขาไม่งดแล้วนะเราก็จะได้เห็นสถานการณ์ต่อไปในโลกของวันพีชกันเลยครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการติดตามเนื้อหาในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมว่าเข้มข้นมากๆเลยอดใจที่จะได้อ่านตอนต่อไปไม่ไหวแล้วยังไงก็มาติดตามวันพีซตอนใหม่ๆร่วมกับช่อง Shinobi หกสิบเก้า ไปด้วยกันเลยนะครับเพียงแค่ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตวันพีซตอนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi หกสิบเก้า สามารถทำผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนเราเนี่ยก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับเราก็จะมีคลิปใหม่ๆให้ได้ดูกันก่อนใครและอีโมจิปั่นๆแบบนี้ให้สามารถเอามาใช้คอมเมนต์ในช่องของเราด้วยแล้วเราก็จะมีช่อง Movie Level ทู ให้ได้ไปติดตามกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ